วันนี้วันเตรียมงาน มาเตรียมงานนะคะ ส่งของ ตอนนี้เราก็เดี๋ยว ใส่ชุดก่อน มาอยู่อะไรนะ ในห้อง ห้องผลิตนะคะ มีใส่ชุดนะ ตอนแรกก็ใส่หมวก เมื่อกี้นี้ก็ต้อนรับแขก แขกมานะคะผู้ใหญ่ สักครู่หาเสื้อก่อน ดีต้อนรับทุกคนมาแป๊บเดียว มาแป๊บๆนะคะ อันนี้ก็คือทำงานเนาะ มาทำงานก็จะประมาณนี้ เพราะว่าการผลิตเครื่องสำอางนะคะทุกคนเหมือนกับการผลิตอาหารเลย ยิ่งกว่าอาหาร ยิ่งกว่าอาหารถ้าคนไม่เยอะ คนมาดูอะไรนะ ไลค์ไม่เยอะเพราะอะไรเพราะว่า คนเขาไม่ชอบมองเวลาเราทำงาน <laughs> ชอบเข้าสวนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ แต่ว่านี่คือเรื่องจริงเนาะเราก็เลยอยากจะมาอ่ะ ออกมาออกมาเล่าเรื่องจริงนะคะ พอหลังจากที่เรา อ่า ทำงานเนาะเราก็ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเราก็ต้องล้างมือทำความสะอาดนะคะทุกคน นะคะ ต้องล้างมือทำความสะอาดเสื้อมันตัวใหญ่ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็ล้างมือก่อนนะคะแต่สถานที่ล้างมือล้างตรงนี้ก็ได้ อ่ะทำงาน ทุกคนจะเห็นเนาะ เดี๋ยวนะคะ สบู่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวยกไปยกมาเดี๋ยวเพื่อนจะบอกว่าอ้าวตาลาย ดีต้อนรับสวัสดี ดีต้อนรับทุกคนนะคะทำงานนะคะ นี่บรรยากาศการทำงานแล้วก็ ขออนุญาตล้างมือก่อน ล้างมือ ล้างมือก่อนนะคะยินดีต้อนรับใจเยอะๆๆเดี๋ยวไปอ่านนะ น้องวีโอใช่ไหม ยินดีต้อนรับนะคะ อ้าวเย็นสบาย เย็นสบายเย็นสบาย ค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะวันนี้ก็คืออีกวันหนึ่งที่ทำงาน พี่ไหมเหรอ พี่ไหม สวัสดีค่ะ เฮ็ดงานเฮ็ดการเด้อ <laughs> เฮ็ดงานเฮ็ดการนะคะ มันทำงานจริงๆนะคะ <laughs> จะไปเอาของไปให้เขาไง อ่ะ เอาของไปให้อะไรนะ ร้านยา แล้วก็ออเดอร์ ยินดีต้อนรับทุกคน มีออเดอร์มา ยินดีต้อนรับมาแป๊บๆนะคะ น่าจะสิบ <laughs> มันแสงมันเข้าตาไหม เดี๋ยวต้องดูว่ามันเข้าไหม พี่ไหมสบายดีนะคะ ยืนตรงนี้ได้ปะ พี่ไหมคนเก่ง พี่ไหมคนเก่ง เยอะๆจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋พี่ไหม อ่า จับโทรศัพท์เด้งมาพอดี อ่า ใช่ไหมใช่ไหม จับโทรศัพท์มันก็เด้งเลยใช่ไหม อันนี้มัน อันนี้มัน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 เนี่ย มันเด้งออก มันไม่ค่อยติด แต่ซื้อกาวมาติด ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ มานั่งไลฟ์ตรงนี้ <laughs> นั่งทำงาน <laughs> นั่งไลฟ์นั่งทำงานใช่ไหมอืม มาแป๊บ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 นะคะ มาแป๊บแป๊บมาแป๊บแป๊บ คุยกันเรื่องอะไรดี มันไม่เหมือนข้างนอก <laughs> ตอนเช้าจะมีอะไรนะกาอ่ามีกาแฟ อ่า แล้วก็มีสวนผักใช่ไหม พอเข้างานปุ๊บอ่ะ อ้าวก็แบบมีแต่ห้องมืดๆ <laughs> มันไม่บรรยากาศมันไม่ดีประมาณนั้นนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามา เตรียมของนะคะ แพ็คที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ก็มาเคลียร์ออเดอร์กันนะคะ งานเยอะเดี๋ยวมันจะไม่มีเวลานะคะ วันนี้นะคะออเดอร์ที่แบบมาแรงแซงโค้งคือ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 อ่าเซรั่มวิตามินซี นะคะ เจ้านี้ก็ อ่าสั่งมา โอ๊ยแมลงก็วิ่งเข้ามาแบบมันปลูกผักนะเมืองข้างเนี้ยมันจะมีแปลงผักเนาะแมลงเข้ามา อ่านะคะ อ่า สินค้ามาแรงแซงโค้ง <laughs> มาแรงแซงโค้งยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ คือตึ๊ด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  ตึ๊ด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 อ่าเซรั่มวิตามินซีนั่นเอง หน้าตาเป็นแบบนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 อ่าเซรั่มวิตามินซีทุกคนเห็นไหมนี่นะคะ เซรั่มวิตามินซีนะคะอยู่ในร้านอะไรนะ อ่าอยู่ในร้าน อยู่ใน Shopee อยู่ใน Shopee อ่ะ วันนี้นะคะตัวนี้มาแรงแซงทางโค้งนะเซรั่มวิตามินซีนะคะเจ้านี้นะคะก็สั่งบ่อยมากสาววีโอไม่มีเวลาทำคลิปนะคะยินดีต้อนรับทุกคน สั่งบ่อยมาก แล้วสาววีโอคือทำไม ทึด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  พี่ไหมบอกว่าไม่เก่งแล้วจ้า น้องวีโอสบายดีสบายดีค่ะ สบายดีนะคะยินดีต้อนรับสบายดีงานเยอะงานเยอะงานเยอะพี่ไหมอะเก่ง พี่ไหมคนเก่งนะคะ ทำงานไปด้วย ขอบคุณขอบคุณวันนี้ก็เป็น อ่า อะไรนะคะเป็น สินค้าเดี๋ยววันนี้เรามาแพ็คของกันนะคะอ่ามาแพ็คของกัน ขยับไปไว้มุมไหนอะ มุมนี้อ่ามุมนี้ อันนี้เป็นอ่างล้างมือนะคะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาแพ็คของกันมาแพ็คของกัน เอาของใส่กล่องนะคะเขาสั่ง ตัวนี้นะคะเซรั่มวิตามินซีนะคะวิธีการ อ่าวิธีการที่เราจะส่งของให้กับลูกค้านะคะ อ่าเราจะต้อง อันนี้ก็คือจะต้องลงกล่องเนาะเดี๋ยวไปหากล่องก่อนนะคะทุกคน หากล่องก่อน กล่องไซส์ไหน ก็เป็นกล่องไซส์นี้นะคะไซส์นี้ก็จะเป็น B นะคะไซส์ B นะคะเพราะว่า เขาสั่งนะคะ สี่ขวดนะคะอ่าเจ้านี้นะคะก็คือ ใช้ผลิตภัณฑ์ อี วี โอ Madrid นะคะใช้นานแล้ว <laughs> ได้ได้กี่นาที <laughs> ไลฟ์ไม่นานนะคะ ไลฟ์แป๊บๆนะคะไลฟ์แป๊บๆใช้นานแล้วนะคะอืม เราก็จะมานะคะเอาของลงกล่องนะคะ วิธีการเอาของลงกล่อง ชีวิตที่ผ่านคืนวันที่เปลี่ยวเหงา ไม่มีเวลาทำคลิปแต่เอาแบบนี้แหละนะคะแล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะคะ อาการกระแทกอ้าวมีเฮงน้องมีเฮงสวัสดีจ้า สวัสดีจิ้ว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  สวัสดีสวัสดีท่ากระต่ายไม่มีต้นกล้วย <laughs> ต้นกล้วยไม่มีอ่ะเดี๋ยวเราจะมาส่งของให้ลูกค้านะคะนี่นะคะ แล้วก็มา อันยินดีต้อนรับคุณคุณคุณอะไรอะวิบวิบโทคำหกหกหกสามสามสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้านะคะพี่ไม้ พี่ไม้ดอกกุหลาบดอกกุหลาบวาเลนไทน์ใช่ไหมโอ้ยเข้าห้องผิด <laughs> น้องมีเฮงอย่าพูดอย่างนั้น <laughs> คิดฮอดคิดฮอด คิดฮอดเฮงเฮง <laughs> มาส่งของกันเข้าห้องผิดได้ไงนะคะมาแล้วลูกมีเฮงนะคะพี่ไหม อ่ามาแล้วจะต้องแบบโอ้ยกรรไกรก็ไม่คมเนาะ นะคะ ใช้งานเยอะนี่ แล้วก็ตัดอย่างนี้เลยนะคะนี่นะคะ อ่านะคะไลฟ์ตอนผิดเวลานี่คนไม่ค่อยมาเลย <laughs> ไลฟ์ผิดเวลาคนไม่ค่อยมาเลยนะทุกคนโอ๊ย มันนี่ไปเนาะมันอะไรน้อยไป มันต้องหนาๆหน่อยนะคะถ้าในอ่าเล็กๆอย่างน้องมีเฮงบอกว่าแม่ไม้แม่ไม้ มัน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 นี่ไปมันคล้ายๆกับว่า เอาหนาๆหน่อยเนาะ ส่งของนะคะวันนี้วันส่ง ของให้ลูกค้านะคะ เพิ่งจะเสร็จงานนะ อืมเอา <laughs> เขย่าเขย่าพี่เฮงคิดทอดคิดทอดคิดทอดอยู่ไหนเนาะนะคะ ทำงานอยู่ไหนอ่าแถวพัทยาไหม ไปพัทยาหรือไปไหน นั่นคือไหน จะปากก็ไม่ได้ทา <laughs> มาแบบว่าปากก็ไม่แดงนะเอาไกลๆดีกว่า <laughs> ใกล้ๆไม่อะไรนะ <laughs> ใกล้ๆไม่กล้านะคะ ชีวิต คุณ คืนและวันอันน่ากลัวสุดแท้ใจ อ่ะ แทนการแสงสีอันนี้มันเล็กไปเนาะ เดี๋ยวเราเอาไอ้ ใหญ่ๆหน่อยเอาแผ่นใหญ่ๆสีวิไล ลงทางไปเอาอีกห้านาทีลงไลฟ์ อีกห้านาทีลงไลฟ์แล้วนะ <laughs> ไม่ไม่ค่อยมีเพื่อนเพราะมาไลฟ์ผิดเวลา อืม ต้องไลฟ์ตอนเช้าหรือว่าเพื่อนเราเขาไม่ชอบ ไม่ชอบวิธีการทำงาน เขาชอบเข้าสวน เข้าสวนนะดูแตงกวาญี่ปุ่นนะดูผักแป้งผักอย่างเงี้ยเขาชอบบรรยากาศแบบนั้น เขาไม่ชอบบรรยากาศสาววีโอที่แบบทำงานหรอกนะคะ ใช่ไหมใช่ไหมน้องมีเฮง คืนนั้นคืนไหน จะแพ้ คอ อ่ะ วันอันน่ากลัวจะแพ้ใจ นี่ก็ห่อไป ห่อไปเลย ห่อให้เห็นนะคะ ท่ามกลางแสงสี สิวิไล อีกสามนาทีลงไลฟ์แล้วทุกคน เนี่ยไลฟ์ไม่นานหรอก ไลฟ์แป๊บเดียวนี่นะคะ ห่อไปเรื่อยๆลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน จะ วันเดือนปีที่ผลิตนะคะเราผลิตวันที่แปดเดือนเก้าผลิตเพิ่งจะไม่กี่เดือน <laughs> เพราะของเราจะผลิตแบบ อ่าไม่ได้ค้างนานจริงๆแล้วอายุของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ สองปีนะคะนะอันนี้มันเกินไปก็ตัดออกก็ได้ น้องมีเฮง ทำไมใส่เสื้อ หรือแม่แม่ <laughs> จะเป็นแม่ชีเหรอเอาจะเป็นให้ดูนะ <laughs> เสื้อเสื้อทำงานก็ต้องหนีแหละอืม ลงทางไปไม่ยากเย็นต้องใช้มือนะถ้าถ้าทำงานจริงๆเราก็ต้องใช้ถุงมือนะคะ เครื่องสำอางก็จะเหมือนกับไอ้นี่เลย อืมก็เหมือนกับอาหารเลย นี่ ห่อไป ทางไป ไม่ยากเย็น อ้าจะลงไลฟ์แล้ว <laughs> สิบห้านาทีพอ อ่า เดี๋ยวเขาบอกว่าไม่ยอมเผยอะไรนะหน้าตาหน้าเราจริงใช่ไหมทุกคนไม่ยอมเผยหน้าตาจริง มาให้กับออนไลน์นี่นะคะจริงๆแล้วมันจะต้องใส่หมวกนะคะทุกคนนะคะเพราะว่าการทำเครื่องสำอางนะคะมันจะต้องอ่าควบคุมแม้กระทั่งเส้นผมนะคะแล้วก็มือก็ต้องล้างน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนเดี๋ยวจะเอาของไปส่งเขา ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจบ๊ายบาย เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องพี่เฮง พี่ไม้ แล้วก็ทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณหกล้าน user ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเพื่อนไม่มีเลย